ครับผม เวลาเราไปเที่ยวแคมปิ้งหรือเอาไปเที่ยวปิกนิกเนี่ยปุ๊บสิ่งที่เราอยากเอาไปด้วยคือมีแก้วกับชาม แต่ว่ามันกินพื้นที่ใช่ไหมครับ นี่ครับผม Escape Bowl กับ Escape Cup ของ GSI ครับน่าใช้มาก เป็น ชามกับแก้วที่เป็น food grade พลาสติก food grade นะครับ และสามารถ ยืดพับ ได้ง่ายๆมาก เอาไว้ใส่อาหารทาน เอาไว้ใส่เครื่องดื่มนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนและเครื่องดื่มเย็นนะครับ แต่ เครื่องดื่มนะครับไม่ใช่เอาไปตั้งในเตานะครับไม่ได้สามารถ ละลายหมดครับผม อันนี้จะเป็น ถ้วยชามพลาสติกที่ใส่อาหารได้ พับได้เวลาเราไปก็ไปแค่นี้ครับ เรามีชามกับจานมาเรียบร้อย บางๆแค่นี้ใส่กระเป๋าไป GSI Escape ครับ GSI Escape Bowl แต่ละอันเนี่ยมีอย่างละสีครับ มีเขียวกับน้ำเงิน มีน้ำเงินกับเขียว น่าใช้ครับ